หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ทุกคน วันนี้เราได้ของเล่นเจ้าแมวมาใหม่
อ้าวนึกว่าได้อันนี้
ไม่ใช
ในกล่อง่เหรอ
นี่ดูกล่องก็น่าจะรู้นะ ว่าเจ้าแมวชอบขนาดไหน
ยังไม่แกะแมวก็มา ดูสิ เขาอยากนอน
ตัวนี้ก็คือศาลตายายค่ะพ่อ
ศาลแมว
ศาลตายายแมว ยายแมว
ยายแมว
ครั้งที่แล้วใครจำได้บ้าง แม่เคย unbox รีวิวศาลพระภูมิแมวไปแล้ว น่ารักมาก
ใช่
ตอนนี้
อันนี้ใหญ่กว่าเดิม
ไม่มีให้ดูนะ เพราะว่าแมวเขาพังทลายไปหมดแล้ว
เล่น ใช่
และอันนี้มันใหญ่ขึ้น เพราะว่าแมวเราตัวใหญ่ด้วยไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวที่เราเลี้ยงไว้ตอนแรกอะตัวใหญ่ขึ้น
ใช่ แล้วแมวเรามี4ตัว
เลี้ยงไว้ในบ้าน4ตัวนะคะ
แต่ศาลเนี้ยอยู่ได้2ตัว อุ้ยเหมียว ศาลนี้อยู่ได้2ตัวเนาะ
งั้นเรามาแกะเลยดีกว่า
แกะเลยครับ แทนแทนแทน ออกมาแล้ว
เจ้าแมว เดี๋ยวเอาแมวลงไปก่อน
เหมียวมานี่มา เหมียวมานี่ เหมียวมานี่ โอเค
เขาเป็น
อุ้ยแม่เขามีอันนี้แถมมาด้วย
ใช่เป็นผงโรยไว้ให้เด็กๆแบบฟิน
เปิดแล้วครับ เปิดแล้วครับ
อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นฐาน
อ๋อ นี่เป็นฐานเขา อันนี้ไม่ใช่กล่องทิ้งนะ
เป็นฐาน ไม่ค่ะอันนี้เป็นฐานนี่
อย่าเอาไปทิ้งนะ ใช่ เป็นฐาน
ฐานหนึ่ง
ขอประกอบได้ไหมลูก ขอประกอบก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นนะ
อันนี้เป็นอ c เซสซอรี่เขานะ
อุ้ย นี่ไงคุณตาคุณยาย
มีตายาย มีน้ำแดง มีกระถางธูป คือเราไม่รู้สึกอะไรเลยที่ว่ามันจะพัง เพราะว่าแมวแบบตระกูลสุดยอดอยู่แล้ว
อันเนี้ยเชื่อไหมเล่น 2-3 วันก็เป็นตำหนิแล้ว
ใช่งั้นเราก็
แต่ว่าก็อยู่ได้นานอยู่นะ
เอาประตูออก
เล่นได้เป็นเดือนเลย เวลาที่เราประกอบเนี่ย มันจะมีหน้าต่างแบบนี้ เราก็เอาหน้าต่างออก นี่แบบนี้เลย
หมดแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นหน้าต่างแบบเปิดปิด อ๋อ ดีจังเลยอะ
แบบเปิดปิดได้
ฝั่งนี้หน้าต่างแบบเปิดปิดนะคะ
ไหนแม่กิฟเดี๋ยวพ่อเปิดให้ดูนะ นี่ เปิดหน้าต่างให้แมวโผล่หัวออกมา ต่อไป
มาเรามาประกอบเลย
เราจะตั้งลงไปในแบบของเราเลยนะ
ใช่ เอาด้านที่เป็นหน้าต่างนะคะ ใส่เข้าไป
ง่ายมาก
ง่ายมากขั้นต่อไปนะคะ
นี่แม่ นี่ขั้นตอนที่1ก็เป็นทรงแล้ว
ได้แล้วเรามาประกอบกัน
มาใส่หลังคากันเลยครับ ขั้นตอนการประกอบหลังคา ก็คือแหย่ลงตรงรูเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
และขั้นตอนนี้หลังคาของเราก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
หลังคาเสร็จแล้ว เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในศาลแล้วนะแม่
เรายังไม่ได้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเลยนะ
เห็นไหม มีบางอย่างอยู่ในศาลครับทุกคน ดำๆ เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ แม่กิฟกำลังแกะแม่แบบอยู่ พ่อแบงค์จะอุ้มแมวตัวเล็กจิ๋ว ชื่อว่าเจ้าจิ๋วมาให้ดูครับ นี่ครับทุกคนแมวเจ้าจิ๋วของเรา
แค่นี้ก็สนุกแล้วยังประกอบไม่เสร็จเลยลูก
เจ้าจิ๋วตัวนี้ชอบเล่นกับพี่ เอ๊ะ หรือว่าพี่ชอบแกล้งน้องกันแน่
ไม่รู้ว่าใครชอบเล่นกับใคร
หนูเล่นเบาๆนะลูกน้องเขาตัวเล็ก ทำหลังคาชั้นที่2แบบนี้ครับ
โอ้ยดีอะศาลตายายมีหลังคาสองชั้น
เสียบลงไป
มันจะมีช่องให้เสียบอยู่นะทุกคน
แค่นี้ก็เรียบร้อย
ได้แล้วหลังคาสองชั้นงามๆเลยค่ะ
อุ้ยสวยเลย เหมือนวัดเลย แม่มันเหมือนวัด มันเหมือนวัด
เนี่ยสวยไหม
สวยเหมือนวัดเลย
ต่อไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็นำแท่งพวกนี้ที่เขาให้มาไว้ให้แมวขบเล็บยาวไว้ข้างหน้าและหลัง
โอเค อุ้ยแม่เขาขบแล้ว
ด้านสั้นๆนะคะ เอาไว้ข้างๆเอาไว้ให้น้องแมวขบ น้องแมวเขาชอบนักแหละแบบนี้เนาะเสร็จแล้วอันนี้คือเสร็จแล้วนะแต่ว่าเรามี
จริงๆ
accessory เดี๋ยวเราเอา accessory มาประกอบฉากก่อนตั้งได้หนึ่ง
นี่แล้วเราก็ตั้งกระถางธูปไว้ตรงนี้
ต่อไปก็คือ
นี่ กระถางธูป
อันนี้เป็นตากับยายนะคะพ่อประกอบไหม
ไหนพ่อขอคนหนึ่ง
พ่อประกอบอันนึง
ประกอบง่ายมาก
พับลงมา อันข้างล่างก็พับขึ้นไปแล้วเราก็สอดตรงนี้ข้างหลัง ชึบ แค่นี้เอง
ได้แล้วคุณตาเขาเล่นตากับยายแล้วแม่เหมียวเอาตากับยายไปกัด
อ้าว
เอาตายายออกมา
พวงมาลัยจ้า
ตอน
นี่พวงมาลัยคล้องไว้ตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยศาลตายายของเรา
นี่
โอ้ย
ครบถ้วนกระบวนความ ทำง่ายมากเรียงไว้สวยๆแบบนี้เลยนี่ทุกคนสวยอ่ะอีก1 เดือนนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
สภาพจะเป็นยังไง
สภาพจะเป็นยังไง
นี่พี่ตัวใหญ่เขายังไม่เห็นนะถ้าพี่ตัวใหญ่เขาเห็นนะ
ใช่ ไม่เก็บพี่ตัวใหญ่อ่ะลักกี้อ่ะเขาเป็น ชอบย่อยด้วย
เขาจะขบขบแล้วเขาก็จะย่อยออกมาเป็นแบบ ละเอียดเป็นผุยผง
เดี๋ยวพ่อหมุนให้ดูนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับดูเผินๆก็เหมือนวัดเหมือนกันนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยแล้วมีตัวอะไรอยู่ด้วยนะเห็นไหมครับ
เขาแถมมาเหรอ
ใช่เขาแถมมา
นี่สวยมากแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยตอนแรกที่เราได้อันแรกอะเนาะแฮปปี้ลัคกี้อะนอนเต็มเลยอะ
ใช่หลังใหญ่ เต็มบ้านเลย อุ้ยแม่ มีคนเปิดหน้าต่าง
เราต้องมีอุปกรณ์ในการเล่นกับเขานะคะไม่งั้นมือแหก
สนุกเลยอ่ะออกมาแล้วแม่เขาออกมาแล้ว หัวเขาออกมาแล้วแม่เขาออกมาทั้งตัวแล้วแม่
เข้าทางไหนเข้าทางไหน
โอ้โห เราจะเข้าทางไหนนะลูก ขึ้นข้างบนขบเล็บซะหน่อย
นั่นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้โหโอ้โห รอบๆทางเดินของวัดเนี่ย ก็มี
ขอบศาล
อ๋อศาลเนาะเหมือนวัดมากเลยเดี๋ยวพ่อแบงค์นะครับจะขอตัวนี้ไปเก็บก่อนให้จิ๋วมาเล่นมั่งจิ๋ว
พ่อชอบขังอ่ะ
จิ๋วจะออกประตูไหนลูก หนูจะออกประตูไหนจิ๋วเนี่ยยังเป็นแมวเด็กเล็กมาก ยังไม่ค่อยคึกนะครับแล้วก็จิ๋วเขาจะแบบนิ่งๆเพราะว่าอันนี้เป็นของใหม่เวลาแมวได้ของใหม่ๆเขาจะแบบงงอยู่สำรวจ
เหรอ
ทำความคุ้นชินนะจิ๋วเล่นทูบกันเล่นทูบ โอ้โหโอ้โหนะครับจิ๋วเขาเริ่มเล่นแล้วครับ
เข้ามา
เข้า เข้า
มา
เข้าปุ๊บเลย
แมวตัวนี้นะคะ เป็นสายพันธุ์จิงโจ้
เฮ้ย
เพราะว่าเขากระโดดสูงมาก นั่นไงนั่นไงนั่นไง แล้วก็ผสมกับสายพันธุ์หมู เพราะว่าเขากินเก่งมาก
เพราะกินเยอะมาก
<laughs> ดูดิดูดิเขาชอบทำท่าแปลกๆอ่ะ
เขาทำท่าคอเอียงปิดแล้วไม่ให้ออก
ปิดแล้วปิดประตูแล้ววันนี้ก็ให้น้องพักผ่อนไปนะคะน้องเขาเหนื่อย
ได้ เอาใหม่ปิดใหม่
ปิดไว้ดีๆพ่อเขาจะได้พักผ่อนนอนสบายแสงจะได้ไม่เข้าเนาะ
ปิดใหม่แม่ปิดใหม่ ไม่ให้ออกแล้วใช่ ตอนนี้นะครับศาลตายายก็ปิดตัวลงแล้ว ไม่มีใครสามารถเข้าออกได้ ศาลปิดแล้วไอ้หนู ออกไม่ได้แล้ว ออกไม่ได้ ถึงแม้ประตูจะแง้มไว้นิดนึงแต่ก็ออกไม่ได้ ดูสิจะปิดโอ้ยประตูพัง โอ้โหเขาสนุกมากแม่เขาชอบมากเลย
ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าแต่ไม่ออกเลยอะ
โอ้โห โอ้แล้วเขาหมุนทำไมอ่ะ
เขาหมุนหาหางตัวเอง เขาเห็นเหมือนเห็นอะไรแวบๆอะ
เขาหมุน
แต่เขาแบบหาไม่เจอ เนี่ยเอ๊ะ เหมือนอะไรมันตามเขาอยู่อะ
โอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง บริ้งค์ไบรท์ ด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย